มองไหมมองไหมนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ด้วยนี่เล่นเองซะด้วย เด้อดีพ่อ อันนี้ไม่ได้
อืม
เล่นเองอยู่คนเดียวนะคะ นี่นะคะ ตุ๊กตาแล้วก็มีกระดิ่งนะคะ ไม่ชอบอะไรที่มีกระดิ่งนะคะทุกคน อยู่คนเดียว ตีลังกาสามตลบอ่ะ
อืม
เอานี้แล้วลูกพี่ ตบมันตบมัน เอ้ยฝันเชียร์มวยได้ครับ ไม่ไปพุ่น ไปพุ่น ไปพุ่น อย่างนี้ตุ๊กตาโอเค
แพนด้าดูกล้องหน่อยสิ โอ้โหมันกระโดดขย่มใส่เลยเว้ยเฮ้ย
นะคะสมาชิกใหม่นะคะ
อืม อือหือ
ไงตัว
อืม
แมวหรือตัวดีดวะเนี่ยอ่ะมืออ่ะเป็นเด้อ นี่ของเล่นไม่ต้องมายุ่งกับมือพี่
อันนี้แพนด้าหรือชีต้าวะเนี่ยกระโดดยุ่มย่ำยุ่มย่ำ
มีการมองกล้องด้วย
เอาแสบแสบข่อยกำลังแสบอย่ากวนอย่ากวนอือหืออือหือ
ปากกัดตีนถีบนะคะเนี่ยนี่ของจริงค่ะ
นี่แหละแมว
ปากกัดตีนถีบ
ทำมาหากินปากกัดตีนถีบเอานี้แล้ว
เดี๋ยวนี้